สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ผมก็มาทำการ เช็คข้าวนะครับ หรือว่าดูข้าวว่างอกดีไหม ก่อนที่เราจะนำเอาไปหว่าน ตอนนี้ก็คือตอนเช้านะครับ หลังจากที่เรามาถึงนาเราก็จะมาแกะกระสอบข้าวดูก่อนว่ากขหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยงอกดีหรือเปล่า ข้าวที่ผมจะหว่าน ก็จำนวนทั้งหมด สิบสี่ถึงสิบห้า ลูกนะครับ หว่านจำนวน สิบสาม ไร่นะครับ ก็ดูเมล็ดข้าวนะครับ ก็เพิ่งจะงอกตาตุ่มนิดหน่อยนะครับ เราก็จะทำการหว่านเลยนะครับ หลังจากเราดูข้าวเสร็จเราก็จะไปชักร่องกันก่อนนะครับ ทำไมเราถึงทำการหว่านเลยรู้ไหมครับ ข้าวเนี่ย ในฤดูฝนหรือว่าในฤดูร้อนเนี่ย เราจะไม่ให้ข้าวงอกมากเกินไปนะครับ มันจะไม่เหมือนฤดูหนาวนะครับถ้าข้าวงอกยาวหรือว่างอกมากเนี่ย ตอนเราหว่านลงไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราระบายน้ำได้ช้า หรือว่าระบายน้ำไม่ทันเนี่ย น้ำมันร้อน จาวข้าวหรือว่า ข้าวที่มันแทงหน่อยาวเนี่ย มันอาจจะโดนน้ำร้อนหรือว่าน้ำเนี่ยลวกได้ ทำให้จาวข้าวอ่ะมันเสียเน่า นะครับ ฉะนั้นเราจะหว่านแค่ตาตุ่ม เผื่อฝนฟ้าตกด้วยนะครับ ถ้าฝนฟ้าตกเราระบายน้ำไม่ทันเนี่ย ไอ้ข้าวที่เป็นจาวเล็กๆหน่อเล็กๆเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะอยู่ในน้ำได้ สี่ถึงห้า วันโดยที่ไม่เน่าเลยครับ แต่ถ้าเราหว่านในลักษณะรากงอกยาวแล้วเนี่ย มันจะอยู่น้ำได้ไม่เกิน สี่ วันครับ สามถึงสี่ วันเนี่ย คุณต้องระบายน้ำออกให้เกลี้ยง ไม่งั้นมันจะเน่าครับ ไป เดี๋ยวเราก็ไปชักร่องนะครับ ชักร่องเราก็ชักยังไงก็ได้นะครับ ในตามรูปแบบของแต่ละคนน่ะ จะชักให้ มันระบายน้ำออกได้ง่ายที่สุดนะครับ แล้วการชักร่องเนี่ย มันก็ยังเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเดินฉีดยาใส่ปุ๋ยได้ง่ายด้วย การชักก็ ชักไปเถอะครับ ตรงไม่ตรงเราไม่ได้เน้นฝีมืออะไรขนาดนั้น ขอให้น้ำมันออกหมด นะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องโฟกัสอีกหนึ่งอย่างก็คือ เรื่องน้ำนะครับ ถ้า น้ำเยอะหรือว่าฝนมันตกเนี่ย แล้วเราไปหว่านข้าวที่หน่อเนี่ย มันยาวแล้วหรือว่าจาวข้าวเนี่ยมันยาวหรือว่างอกมากเนี่ย มันอาจจะโดนน้ำลวกตาย แล้วจากน้ำลวกตายปั๊บเนี่ย มันอาจจะระบายน้ำไม่ทัน เพราะว่ามีฝนตกอยู่ตลอดอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้หว่านแค่งอกนิดหน่อย หรือว่าตาตุ่มนิดๆ เหมือนที่ท่านเห็นเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ตามนั้นเลย ก็ ระวังการ หว่านข้าวงอกมากกับงอกน้อยให้รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะ ถ้างอกมาก ให้เน้นฤดูหนาวนะครับ ถ้างอกน้อยให้เน้นฤดูฝนกับฤดูร้อน นะครับ เพราะว่าฤดูร้อนกับฤดูฝนมันมีโอกาสที่จะเน่า มีโอกาสที่จะตายหรือว่าเสียได้ง่ายนะครับ ส่วนเรื่องน้ำผมก็จะใช้น้ำเยอะนะครับ ผมจะชักร่องน้ำเยอะตีน้ำเยอะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวอุ้มดินให้ดินเนี่ยชื้นนานเปียกนาน ไม่แห้งกังไม่ร่อนหน้าง่ายนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า หน้าเลนหรือหน้าเทือกเราเนี่ย ถ้า มันละเอียดมากไปมันก็จะร่อนหน้าได้ง่าย แต่ถ้ามันหยาบไปหญ้าก็จะขึ้นไว นะครับ ฉะนั้นเอาพอดีพอดีนะครับ เอากะให้มันพอดีอะครับ แนะนำว่าแช่ให้มันถึงกำหนดถึงเวลานะครับ แล้ว หญ้าหรือว่าข้าวฟื้นข้าวตอเก่าเนี่ยมันก็จะตายนะครับ ก็ มาชักร่องนะครับ กว่าจะได้ชักเสร็จก็รอไป สิบโมงกว่านะครับ สิบเอ็ดโมงก็ไปดูข้าวอีกทีก็เริ่มงอกขึ้นมานิดหนึ่งก็เริ่มเห็นหน่อขาวเยอะๆเราก็จะทำการหว่าน ไอ้จุดตรงนี้ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องโฟกัสมากนะครับ สิ่งที่เราควรโฟกัสตั้งแต่แรกเลยก็คือการไถการหมัก นะครับ ถ้าคุณไม่ไถ หรือคุณไม่ปั่นหมักไว้นานๆเนี่ย สิ่งที่คุณได้อะมันคือหญ้าแน่นอนนะครับ ในฤดูร้อนฤดูฝนหญ้ามันดุนะครับ จะบอกไว้ก่อน ส่วน เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราอยากให้ทุกท่านหว่านลงไปในนาของแต่ละท่านเนี่ย ให้โฟกัสจุดไหนใช่ไหมครับ หนึ่ง ให้โฟกัสที่อายุสายพันธุ์ข้าวครับ อย่างเช่นข้าวอายุ แปดสิบห้า ถึง เก้าสิบแปด วันหรือว่าร้อยวันเนี่ย ตีว่า แปดสิบห้า ถึงร้อยวันให้หว่าน สาม ถังครับ หรือ สามสิบ กิโลต่อไร่ ส่วนข้าวอายุ หนึ่งร้อย วันขึ้นไปทุกสายพันธุ์นะครับ ให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่นะครับ หรือ สองถังครึ่งนะครับ นั่นแหละครับ เพราะว่า อายุข้าวแต่ละสายพันธุ์เนี่ย มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่า ยิ่งอายุมาก ยิ่งแตกกอเยอะ ยิ่งอายุน้อย ยิ่งการแตกกอไม่มีนะครับ ฉะนั้น เมื่อเราหว่านลงไปแล้ว เราก็ควรเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในฤดูที่เราหว่านหนาหว่านบางด้วยนะครับ อย่างเช่น คุณหว่านข้าวลงไปไร่ละ สามสิบ กิโล คุณดูซิว่าข้าวแตกกอดีไหม คุณดูซิว่าข้าวคุณหนาไหมหรือว่าบาง ถ้ามันแตกกอดี ก็ให้หว่านเพิ่มได้นะครับ หรือ ถ้ามันไม่แตกกอ ให้หว่านบางลงนะครับ ลองโฟกัสที่ คุณเคยทำมา บางคนเคยถามบอกว่าถ้าเราหว่านหนาแล้ว มันจะได้รวงที่เล็กไหม ผมก็ตอบว่า เล็กครับ หรือว่าอยู่ที่ดินคุณด้วย หรือว่าอยู่ที่ปุ๋ย อยู่ที่การบำรุงของคุณด้วย ว่าคุณบำรุงคุณใส่แล้วเนี่ย คุณถึงปุ๋ยถึงยา ถึงจังหวะถึงรอบ ที่มันควรจะใส่หรือควรจะดูแล หรือเปล่านะครับ บางทีผิดกันตรงจุดนี้เยอะนะครับ เหมือนคลิปที่ผมทำมาทุกคลิปนะครับทำมาเพื่อให้ทุกท่านรู้ระยะเวลาในการใส่ปุ๋ย รู้ระยะเวลาในการฉีดยาของแต่ละสายพันธุ์ข้าว นะครับ เรื่องการบำรุงดินก็เป็นหัวใจสำคัญที่ผมบอกไว้ก่อนว่า ถ้าคุณหมักไม่ได้ ยี่สิบ วัน คุณหมักไม่ได้ ยี่สิบห้า วัน ไม่ว่าจะเป็นไถแล้วหมัก ปั่นแล้วหมัก หรือตีเทือกแล้วหมัก หรือว่าจะเป็นการปรับระดับดินแล้วหมัก ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่คุณจะหว่านข้าวลงไป คุณต้องหมัก ให้ได้ ยี่สิบ วัน ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ ยังไงคุณก็ไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาวุ่นวาย เรื่องหญ้าเรื่องอะไรต่างๆที่พวกคุณเป็นกันอยู่หรอกครับ และไอ้เรื่องเชื้อราเรื่องอะไรต่างๆที่มันเกิด อยู่ในนาคุณทุกๆครั้งทุกๆรอบที่คุณทำข้าวเนี่ยมันก็อยู่ในดินคุณนั่นแหละ คุณแค่ไม่รู้จักที่จะไปโฟกัสไม่รู้จักที่จะไปตั้งคำถามว่า มันเกิดจากอะไร แล้วมันเป็นเพราะอะไรผมจะบอกนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดอ่ะ มันเกิดจากเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินครับ แล้วเมื่อท่านหว่านพืชลงไปอ่ะคิดดูว่าพาหะของการที่มันตั้งต้นตั้งหน่อของพืชเนี่ย รากมันลงไปในดินมันจะไม่เป็นเชื้อโรคไม่เป็นเชื้อราเหรอครับผมถามหน่อยก็เป็นไงครับแต่ชาวนาไม่ได้สนใจชาวนาไม่ได้ คิดจะปรับปรุงดูแลตรงจุดนี้ นะครับก็คิดว่า เดี๋ยวก็ไถ แทนที่จะไถตากแดดเปล่าไม่เคยคิดที่จะไถตากแดด จะบอกว่าปั่นหมัก ก็ไม่ได้หมักครับปั่นแล้วก็ยังไม่ทันได้โดนน้ำโดนอะไรสักสองสามวันเอาแล้วทำแล้วรีบผมก็ไม่รู้ว่าพวกคุณจะรีบไปไหน การที่คุณเอานู่นเอานี่มาใส่กันคุณก็หัดมองต้นทุนหรือว่า เงินที่คุณลงไปด้วยนะครับ ราคาข้าวมันตกต่ำ บำรุงกันจังดินอ่ะใส่กันจังเลย ใส่แล้วอ่ะต้นทุนมันเพิ่มไหม และถ้าคุณใส่บำรุงดินดูแลดินเป็นอย่างดีหมักทุกอย่างอย่างดีแต่คุณยังไม่ลดปุ๋ยเคมียังไม่ลดยาที่คุณฉีด มันก็ไม่มีค่าอะไรกับสิ่งที่คุณดูแลรักษาดินมาแล้วครับ มันก็กลับไปอยู่ในสภาพเดิมที่ใช้สารเคมีเท่าเดิมลงทุนเท่าเดิมหรืออาจจะลงทุนมากกว่าเดิมอีกต่างหาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านโฟกัสดูนะ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเป็นตัวผมเองไปบำรุงดินเหมือนพวกท่านน่ะปุ๋ยผมก็คงใส่น้อย เมื่อผมใส่ปุ๋ยน้อยห่วงโซ่มันก็ต้องวนเวียนไปถึงกับเรื่องยายามันก็ต้องใส่น้อย โรคเชื้อราอะไรต่างๆเราก็ต้องดูสิครับว่าดินเป็นโรคเป็นเชื้อราไหม ถ้าเป็นก็หาอะไรมาหว่านแล้วก็ไถตากแดดให้แดดมันฆ่าเชื้อโรคเชื้อราบ้างไม่ใช่สักแต่เอาสักแต่จะทำให้มันเร็วนะครับรู้ว่านาตัวเองมีหญ้าเยอะก็หัดไถตากแดดหัดไถตากฝนรอให้มันขึ้น แล้วก็เอายามาฉีดยาก็ไม่ต้องไปสรรหายาอะไรแพงๆมาฉีดเลอะเทอะหรอกครับ รอให้มันขึ้น แล้วก็เอาไกลโฟเซตมาฉีด แล้วก็พักไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพราะว่าสารไกลโฟเซตมันตกค้างอยู่ในดิน ฉะนั้นคุณต้องให้เวลาทุกอย่างมีเวลาของมัน มีเหตุและผลของมัน แล้วแต่ทุกท่านจะโฟกัสหรือตั้งใจฟังมันหรือเปล่า หรือจะมีแต่ข้ออ้างที่อ้างกันไปสารพัด ส่วนตัวผมก็สอนหรือว่าบอกได้เท่ากับสิ่งที่ผมเข้าใจ ส่วนเรื่องมากกว่านี้ก็คงจะไม่มีอะไรที่ผมเข้าใจไปมากกว่านั้น เพราะว่าทำนาก็ทำเหมือนเหมือนเดิม ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ